วันนี้เบลล่าจะพามาชม Xpander Cross ค่ะ ตัวนี้เป็น hev นะคะ หรือว่าตัว Hybrid นั่นเองค่ะ คันนี้เป็นสีขาวมุกนะคะ ซึ่งมีความพิเศษแน่นอนค่ะ ลูกค้าให้เบลจัดภายนอกให้แบบสวยเท่กันไปเลย แบบมองไปคือใครเห็นก็ต้องสะดุดตาค่ะ ว่าคันนี้หูรถสวยจังเลย เดี๋ยวไปชมกันเลยค่ะ เริ่มจากตัวด้านหน้านะคะ ตัว Xpander นะคะเบลก็ยังให้เป็นตัวอักษร xpandercross ค่ะ เลือกเป็นสีดำด้านนะคะ เพื่อให้เข้ากับตัวรถนะคะ แล้วส่วนกระจังหน้าเป็นสีดำเงาอยู่แล้วนะคะ มาพร้อมกับตัวโลโก้มิตซูสีเงินค่ะ มาพร้อมกับสัญลักษณ์ค่ะ อักษร hev ของรุ่นเขาเลย บ่งบอกเลยนะคะ ว่าคันนี้เป็นไฮบริดค่ะ ส่วนสเกิร์ตค่ะ สเกิร์ตอันนี้นะคะ ลูกค้าเลือกเป็นของค่าย Sport Rider M ค่ะ Sport Rider M เขานะคะ อันนี้นะคะก็มีความพิเศษค่ะ ตรงนี้จะมีขีดสามขีดเนาะ ซึ่งลูกค้าสามารถเลือกได้ค่ะ ว่าลูกค้าจะเอาเป็นสีแดง สีฟ้า หรือว่าสีดำเงานะคะ อันนี้ลูกค้าสามารถเลือกได้เลย แม้กระทั่งขอบตรงนี้ค่ะ ลูกค้าก็สามารถเลือกได้เช่นกันว่าจะเป็นสีขาวล้วน สีดำเงาหรือว่าสีแดงนะคะ สีฟ้าก็ได้ด้วยเช่นกันค่ะ แต่คันนี้ค่ะ ลูกค้าเลือกเป็นสีเทาแบบเงาเงานะคะ เพื่อที่จะให้รถดูหรูหรามากขึ้นค่ะ สำหรับตัว Xpander Cross นะคะ เขามีความสวย เสร็จสรรพมาอยู่แล้วค่ะสำหรับรถเดิมๆของเขา มาพร้อมกับคิ้วล้อนะคะ สีดำด้านค่ะ และคันนี้พิเศษอีกหนึ่งอย่างค่ะ เบลล่าอัพแม็กให้กับลูกค้าด้วยนะคะ ตัวแม็กค่ะ เป็นลายแบบเท่ๆนะคะ สีดำด้านค่ะ มาพร้อมกับ คาลิปเปอร์สีแดงทำให้ตัดในช่องนี้นะคะ ให้แม็กเขาดูโดดเด่นมากยิ่งขึ้นค่ะ และในส่วนนี้ค่ะ ลายนี้เป็นลายพิเศษเลยค่ะ ลูกค้าบอกว่าชอบมากๆเลย เบลล่าก็จัดให้ และมีลายให้ลูกค้าเลือกอีกหลายลายเลยค่ะ แล้วแต่ตามสไตล์ของลูกค้าเลย ด้านข้างนะคะของชุด Sport Rider M เขาก็ยังมีชาย ข้างๆมาให้ด้วยค่ะ แบบครบเซตเลย ในส่วนของเบ้ามือเปิดค่ะ มีหลายแบบมากๆค่ะ อันนี้นะคะเป็นแบบยอดนิยมค่ะ หรือว่าเขาเรียกว่าเบ้ามือเทพนั่นเองอ่าเป็น Xpander แบบตรงรุ่น สามารถเลือกได้ค่ะ สีดำเงาเป็นลาย Kevlar หรือว่าเป็นสีโครเมียม อันนี้ลูกค้าเลือกได้หมดเลย และเห็นไหมคะ คันนี้ค่ะ หลังคาสีดำน้องแพนด้าก็มาอีกแล้วเช่นเดียวกันค่ะสำหรับคันนี้ หลังคาดำค่ะ เดิมๆแล้วเราจะบอกว่าตัว Xpander Cross hev นะคะ เขาไม่มีหลังคาดำมาให้เรานะ เป็นสีขาวล้วนค่ะ แต่ว่าคันนี้พิเศษค่ะ ลูกค้าชอบแบบสี two-tone เบลล่าจัดให้ได้ไหมเบลล่าบอกเลยว่าเบลล่าจัดให้ลูกค้าได้เช่นกันค่ะ คันนี้ลูกค้าเลือกเป็นแบบทำสีนะคะ ซึ่งจะบอกว่าการทำสีมันเป็นการติดคงทนเนาะหรือลูกค้าจะเลือกเป็นแบบ wrap สติกเกอร์ก็ได้ ถ้าในกรณี wrap สติกเกอร์ก็สามารถเบื่อแล้วลอกออกก็ได้ไม่กินเนื้อสี เพราะว่ากับเบลล่าเองเบลล่าใช้สติกเกอร์แบบเกรดแบบพรีเมียมเลยค่ะ รับประกันให้ถึง ห้า ปีกันไปเลย ลูกค้าก็สามารถเลือกได้ว่าจะให้ทำสีแบบคันนี้หรือว่าจะให้เป็นแบบ wrap สติกเกอร์นะคะ บอกเลยว่าจัดให้ได้ทั้งหมดเลย แค่บอกเบลล่ามาแค่นั้นเองทำให้ได้ทุกอย่างเลยค่ะ และคันนี้ค่ะก็พิเศษกับตัว rack หลังคา Carry Boy ค่ะ เป็น Carry Boy แท้นะคะ ขนาด หนึ่งจุดหก เมตร แบบ จัดเต็มไปเลยกับช่วงราวหลังคานะคะ ก็คือใส่ของบรรทุกของตรงนี้รับน้ำหนักได้เป็นร้อยกิโลเลย อันนี้ก็สะดวกค่ะในการใช้งาน และในส่วนของการทำสีรถนะคะ เบลล่าก็ยังทำมาถึงถึงตัวสปอยเลอร์ท้ายให้ลูกค้าด้วยนะคะทำให้มันเป็นแบบสีดำแบบครึ่งคันค่ะ และด้านหลังค่ะ นี่เลย Sport Rider M ค่ะ คันนี้ลูกค้าเลือกเป็นแบบเขาเรียกว่าพิมพ์นิยมค่ะ แบบขายดิบขายดีของค่ายนี้กันเลย ท่อเหลี่ยมคู่นะคะ ถามว่าทำไมลูกค้าส่วนใหญ่ถึงเลือกเป็นท่อเหลี่ยมคู่ ความเหลี่ยมค่ะ มันจะทำให้ดูสปอร์ตขึ้นดูเท่ขึ้นนะคะ แต่ความกลมความมนจะทำให้ดูคลาสสิกแล้วก็ดูหรูหราขึ้นอ่ะ เคสนี้แต่งมาขนาดนี้แล้วค่ะ ยังไงก็ต้องจัดเท่กันไปเลยค่ะ เป็นสีดำเงาค่ะ ตัดกับสีขาวเดียวกับตัวรถเนาะ แล้วก็มีสีดำตัดด้านข้างแบบนี้ พร้อมกับตัดกับตัวท่อปลายท่อเป็นปลายท่อหลอกนะคะ แต่งเพื่อความสวยงามต้องแจ้งแบบนี้ เป็นสีเงินค่ะทำให้ด้านหลังดูโดดเด่นขึ้น แล้วก็ยังมีความปลอดภัยที่เพิ่มเข้ามาให้กับลูกค้าด้วยนะคะ เบลล่ายังให้ตัวเซ็นเซอร์ถอยหลังกับลูกค้าไปด้วย เวลาถอยรถค่ะ ก็จะได้สะดวกปลอดภัยมากยิ่งขึ้น ก็จะมีเสียงเตือนติ๊ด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 เวลาใกล้ถึงแล้วอะไรแบบนี้ค่ะ บอกเลยจัดเต็มกันไปเลย ในส่วนของด้านท้ายเดี๋ยวเปิดดูกันนิดนึงค่ะ อ่า ด้านท้ายค่ะ อันนี้เบลล่าก็ให้ตัวถาดท้ายนะคะ กับลูกค้าตรงนี้ก็คือเวลาไปจ่ายตลาดหรือบรรทุกของที่มีนงมีน้ำหรือสกปรกนะคะ อันนี้ช่วยได้เยอะเลย แล้วก็ในส่วนของ นี่เลยค่ะ พรม หก ดี แบบเต็มคันค่ะ บอกเลยนะคะว่าเบลล่าให้ลูกค้าแบบเป็นเกรดพรีเมียมเลยนะคะ อย่างดีเลยไม่เหมือนที่อื่นแน่นอน ลูกค้าสามารถเลือกลายได้ด้วย เลือกสีได้ด้วย ซึ่งก็จะมีอาทิเช่นนะคะ คันนี้ลูกค้าเลือกเป็นสีดำตัดได้สีฟ้า ก็ ดูแลง่ายเนาะเช็ดทำความสะอาดได้หมดเลย อันนี้ปูให้แบบเต็มคันเลยค่ะ เดี๋ยวจะพาไปชมตรงด้านหน้าด้านในนิดนึง ด้านในนะคะ เบลล่ายังเพิ่มเติมให้เป็นตัว scuff plate กันรอยขึ้นลงค่ะ ทั้ง สี่ ประตูเลยนะคะ บอกเลยว่าแบบนี้คือเป็นอย่างดีเลยค่ะ แล้วก็ตัวพรมค่ะ จะเห็นเลยว่าเป็นพรมเข้ารูปครบเซ็ตทั้งหมดเลย ทั้งคันนะคะ ก็ยังให้เป็นกล้องบันทึกเหตุการณ์หน้ารถเนาะ อันนี้ก็ให้ลูกค้าไปด้วยเลย Xpander Cross HEV ค่ะ รถของเขานะคะ มีหน้าจอ Apple CarPlay Android Auto นะคะ มาให้กับลูกค้าเรียบร้อยแล้ว สามารถเชื่อมต่อบลูทูธวางสายรับสายโทรศัพท์ ทุกอย่างก็คือครบเซตอยู่ในนี้เลย พวงมาลัยก็เป็นพวงมาลัยดีไซน์ใหม่ค่ะ กดรับสายวางสายเพิ่มเสียง ลดเสียงวิทยุค่ะ ได้ที่พวงมาลัยเลยก็คือคนขับนะคะ ไม่ต้องละสายตาออกจากด้านหน้าเลย ก็คือปลอดภัยมากยิ่งขึ้น หน้าจอเรือนไมล์ของคันนี้ หลาย ๆ ท่านก็อาจจะรู้อยู่แล้วว่า เขาเปลี่ยนหน้าจอเรือนไมล์แบบใหม่นะคะ สวยขึ้นใหญ่ขึ้นแบบเจ๋งมากเลยค่ะ ถ้าใครที่เลือก Xpander HEV นะคะ ลูกค้าก็จะได้ออปชั่นแบบนี้ไปเลยค่ะ บอกเลยว่าคันนี้สวยครบจบค่ะ แล้วเป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับการแต่งรถแบบนี้ ให้เห็นเลยว่าขับผ่านปุ๊บคือสะดุดตาเลย อุ๊ย คันนี้เขาแต่งรถสวยจังเลยเนาะอ่าแล้วก็ลูกค้าก็จะบอกว่า เอ๊ะซื้อกับน้องเบลไง แบบนี้ละค่ะ ลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อเบลล่าเข้ามาได้เลยค่ะ เบลล่ามีโปรโมชั่นดีๆให้กับลูกค้าทุกอาชีพเลยนะคะ สามารถครอบครองรถคันนี้ได้เช่นกันค่ะ และโปรโมชั่นของเบลล่ามีมากมายค่ะ ใช้เงินวงเงินแบบจำกัดอ่ะทักมาคุยเบลล่ามีโปรพิเศษให้อุ้ยพี่อยากได้ดอกเบี้ยถูกเบลล่าก็มีโปรโมชั่นที่ดอกเบี้ยถูกให้ หรือจะเอาแบบชุดแต่งจัดหนักจัดเต็ม เอาไปเห็นขับไปที่ไหนก็คือสะดุดตาทุกคนเลยเบลล่าก็มีให้ค่ะ บอกแล้วค่ะว่าโปรโมชั่นมีมากมายค่ะ เพียงแค่ทักเข้ามาพูดคุยสอบถามกับเบลล่าก่อน ชอบแบบไหนเบลล่าจัดให้ได้เช่นกันค่ะ แล้ววันนี้นะคะเบลล่าฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เบลล่าด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวเบลล่าขอไปเช็ครถเพื่อที่เตรียมจะส่งมอบลูกค้าอีกนิดนึงค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเจอกันคลิปถัดไปนะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ พอไหมอะ เริ่มยัง เริ่มแล้วเหรอ สวัสดีค่ะ